ขึ้นสู่ตำแหน่งบุคคลผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต คือบุคคลผู้ที่ได้ใช้ความมานะพยายามสูงสุด
นะผมพยายามประหยัดทุกทางแล้วนะครับพี่ เพราะอย่างที่รู้กันเนี่ยหมายนักเรียนที่นี่นะครึ่งกว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นลูกเพื่อนๆพี่ที่หัวหินนี่ทั้งนั้นอ่ะ ค่าเราเรียนนะจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้าง
ช่วยอนุมัติที ให้ผลบุญที่ช่วยให้เขามีการศึกษามีที่เราเรียนเนี่ยน่าจะช่วยบรรดาให้เราไม่ขาดทุนบ้างนะ
นะถ้าพี่แกจะพูดถึงเรื่องผลบุญนะผมว่ารอรับชาติหน้าดีกว่าไอชาตินี้พี่แกต้องเอาเงินมาโปะนะไม่งั้นโรงเรียนล้มแน่ๆเลย ลงนะครับ อันนี้ค่าซ่อมบำรุงครับ อันนี้ก็ค่าอุปกรณ์การสอนนะครับ ตอนนี้ ค่าต้อนรับแขกที่มาท่องเที่ยวครับ
เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโรงเรียนด้วยล่ะคะ
แหมเวลาเจ้าหนี้มานะครับมันก็ต้องมีงบปลอบประโลมใจกันบ้างครับของที่ซื้อมาที่โรงเรียนเราเชื่อมาทั้งนั้นนะครับ นะครับพี่แกครับ อ๋ออันนี้บัญชี ค่ารักษาพยาบาลของครูนักเรียนครับ
นี่ แล้วรายรับมีมั่งไหมคะ
อ๋อ
เล่มแค่นี้เองเหรอคะ
ครับ
เรียนจะทำกำไรพอไถ่ถอนคืนได้นะ
ผมจะพยายามหาเวลามาบริหารเอง นี่เป็นเงินหมุนเวียนจำนวนหนึ่ง คงพอนะครับ
ไม่คงไม่พอหรอกครับเนี่ย แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ
หวังว่าโรงเรียนคงจะไปรอดนะคะ
อ๋อไปรอดครับรอดแน่เลยครับ ผมไม่ยอมเหนื่อยใจขาดเลยนะเพื่อที่จะกู้สถานการณ์แล้วก็ช่วยพี่แกะครับ ผมว่ามีนะครับ ทางที่จะช่วยให้กู้สถานการณ์ได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะขึ้นค่าเราเรียนสิครับ
แต่แค่ราคาเดิมก็ยังไม่ค่อยมีจ่ายกันเลย
แหมคนส่วนใหญ่เวลาใช้หนี้มันก็เฉื่อยช้านะฮะ เราต้องกระตุ้นนะครับโดยการอธิบายว่าเราลงทุนไปเนี่ยนะครับก็เพื่ออนาคตของลูกหลานเขาจะได้มีการศึกษาในทัดเทียมกับเด็กกรุงครับ
ลงทุนอะไร ปลูกหญ้าเพิ่มงั้นเหรอ
<laughs> ไอ้นั่นมันของวัวนะครับ ถ้าของเด็กมันต้องเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับ เนี่ยอาจารย์ อันนี้นะใบสั่งซื้อนะไปที่ร้านแล้วบอกที่ร้านนะครับผม 20% เหมือนเดิมนะ คุณก็ไป 5% เห็นนะ มันยังไม่น่าจะเป็นเหตุผลที่เพียงพอนะครับพี่ เราจำเป็นจะต้องอ้างว่าคุณภาพของเด็กนะจะดีได้จะต้องจ้างครูแพงๆมาสอนครับ
ครูดีๆแล้วก็มีอยู่ถมเถไปเพียงพอแล้วไม่ใช่เหรอ
นะแต่เรายังไม่เคยปรับเงินเดือนให้เขาเลยนะครับเนี่ยเราจะได้ประโยชน์สองทางเลยนะครับทางแรกนี่เป็นการ ไปอ้างให้ผู้ปกครองว่าเห็นจริง